พี่ไอ
คะ
ที่นี่ที่ไหน
ปราณบุรี
อ่าบ้านพี่บ้านพี่
โอ้งั้นพี่ต้องเลี้ยงชุดใหญ่แล้ว
อ่า อ่ะแน่นอน โอ้เหนื่อยไหมน้องแพรเหนื่อยไหมใช่ไหมแต่สู้ไหมโอเค วันนี้พี่พามาตรงเนี้ย พามาทำอะไรรู้ไหม ทำอะไรครับ
เออเห็นมีอะไรคนเยอะแยะเลยค่ะ มาทำอะไรคะที่นี่
อ่า วันนี้พี่จะพาน้องๆมาเซอร์ไพรส์สองสามอย่าง
ตกลงจะสองหรือสามอย่างพี่
ขออย่างที่สามก่อน
อย่างที่สาม
เอออย่างที่สามก่อนเลย
พี่ชอบขัดใจอยู่แล้ว เอาอย่างแรกเลยก็คือวันนี้นะ พี่พาน้องๆมา Trek Shimano อะไรต่อ
Century Light ครั้งที่
อ่า
28 ใช่ไหม
ครั้งที่ยี่สิบแปด
อืม
หาข้อมูลมาหาข้อมูลมา
อ่าวันนี้นะ เรามาร่วมงานกับเขา เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่แบบว่า รวมนักปั่น
โอ้
ทั่วประเทศเลย เพราะว่า Probike เขาจัดหนึ่งปีเนี่ยเขาจัดกันสี่ครั้ง ก็คือทุก
โอ้
ๆ ไตรมาสเลย
ทุกสามเดือนมีครั้งหนึ่ง
โอ้โหทุกสามเดือน
อันที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
King of ไม่ใช่ King สิ จะว่า King มันเล็กไป ต้องบอกว่า God of Mountain Bike
โอ้เอ้ย
รู้ไหมใคร
คุณแกรี่
คนลุกคนลุก
อ่า Gary Fisher
โย
อ่าเขาเป็น
เฮ้ยมาด้วยเหรอพี่
ใช่เขาเป็นเทพเจ้าเลยนี่ไงเป็นเทพเจ้าคนลุกปวดอึ
อุ้ยขนลุกเลยเนี่ย ไม่ใช่จริง ๆ ขนลุกขนลุกอยากเจอ
อ๋อก็คือเป็นไอดอลทุกคน
อยากเจอมานานแล้วใช่
ที่ขี่ Mountain Bike เนี่ยเขาถือว่าคุณ Gary Fisher เนี่ยเป็นเป็นเป็นไอดอล
อ่า
อ่าวันนี้เราจะได้สัมผัสตัวเป็นๆของเขา
คือ ใช่ เท่าที่ผมทราบคือ
ว้าว
เขาเป็นคนผลิตจักรยาน mountain bike คือเสือภูเขาในคันแรกของโลก
อ่า
คันแรกเลย
อ๋อ อ๋อไม่ถึงมีเอ่อรุ่นของเขาด้วย
ถูกอยากเข้าไปในงานไหม
ค่ะ
อยากครับอยากอยาก
อยากใช่ไหม
พร้อมแล้วด้วย
แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในงานเนี่ย เราต้องไปตามหาอีตาหมอล็อตก่อน ไม่รู้ไป
เออน่าดิอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ไปลาลาลาไปหลงคลื่นหลงทะเลที่ไหน
แล้วคุณพี่นัดเขากี่โมงเนี่ย
นัดเนี่ยเวลาโอ้ไม่ใช่
เวลานี้
เวลานี้ต้องดูแดดดูนาฬิกาไม่ได้ลืม อ่ะก็นัดเนี่ยนัดนัดนัดช่วงเมื่อกี้เนี่ยแหละเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งคุยโทรศัพท์กันมา
อืม
งั้น
เดี๋ยวลองเลยไปตรงนู้น
ไปตรงนี้ดีกว่าปะ
นะไปอ่ะนำกันเลยไปแล้วนะ
ไปโอไปน้ำ
เอาละครับคุณผู้ชม เดี๋ยวพวกเรา Bike Finder เนี่ย ก็จะไปปั่นระยะทางไกล ๆแล้ว
ใช่
ดูจากรูปร่างของเราบวกกับสุขภาพแล้วเนี่ย เกรงว่าจะต้องมาปรึกษาพระเจ้าตา ไม่ใช่การตะโคล
ไม่ใช่
อ่า ก็ปรึกษาคุณสร้างสรรค์ครับว่ามีเทคนิคดีๆยังไงบ้างครับสำหรับอ่าการที่เราจะปั่นระยะทางไกล ๆให้ที่แบบว่าเหมือนกับว่าไปให้ถึงและกลับมาให้ได้นะครับ
ครับ ครับครับจริงๆมี trick อยู่สามคำ ครับนะฮะคำแรกนะฮะซ้อม
ครับผม ซ้อมอ๋อ
ซ้อม ครับคำที่สองซ้อมนะคำที่สามก็ซ้อม
ครับ
มันแป๊บนึงฮะมันสาม
โอ้โห
ใช่
ซ้อม
ถ้าระยะทางไกลเนี่ยสิ่งสำคัญคือยังไงก็ต้องผลไม่ได้คือเรื่องของการซ้อม
อืม
อืม
นะฮะครับ อ่าส่วนไอ้สิ่งต่างๆที่จะตามมา support นั่นก็คือเรื่องของการนอนให้พอ
ครับ
อ่าการดื่มการกินให้ถูกต้องนะฮะ
อ๋อ ถ้าพูดถึงเรื่องดื่มเนี่ยผมดื่มทุกวันอยู่แล้ว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่อะไรน้ำเหลืองๆไม่ใช่นะอย่าอย่าอย่าเป็นทุกคน
น้ำเกลือแร่ น้ำเกลือแร่อ่า
อ๋อถ้าน้ำเกลือแร่นี่โอเคนะฮะครับครับแต่ว่าอ่าการดื่มน้ำให้เพียงพอสำคัญ
อ๋อใช่ไหมฮะ ครับ
แต่ว่าบางคนเข้าใจผิดอ่าคิดว่าจะปั่นทางไกลดื่มน้ำไม่เยอะเลย ไม่มีประโยชน์นะฮะ
โอ้อันนั้นจุกดิ
ใช่มันมันต้องคอยดื่มตลอดเวลาคอยเป็นระยะระยะใช่คอยจิบคอยจิบ
คือเติมเติมไปเรื่อยๆ
ค่อยๆจิบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะ อืม
เพราะการที่เราดื่มปริมาณเกินไปก็ไม่ได้เอามาใช้ในตอนนั้นเลยนะฮะครับเพราะฉะนั้นการดื่มน้ำให้เพียงพอ พักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
แล้วก็เหตุที่พูดถึงการซ้อม เพราะว่า อ่าคนหนึ่งการขี่เนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะการซ้อมจะทำให้เรารู้ว่าอ่าการพัฒนาของหัวใจการขี่ความต่อเนื่องเราเป็นยังไงนะครับ
ครับก็คือ
แล้วก็จะได้ทักษะการขี่
การซ้อมก็คือการเตรียมตัวเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมกับอ่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
ครับ
ครับ
ถูกต้องครับ
ก็คือระยะทาง
อ่าแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นสิ่งที่อ่าคนที่ขี่ทั่วไปก็จะถ้ามีโอกาสก็คือเรื่องของสภาพเส้นทางว่าเออเส้นทางที่เราจะขี่เขาเยอะไหม
ครับ อืม
อ่าหรือเราควรจะต้องเตรียมจักรยานยังไงอย่างยกอย่างเช่นล้ออ่าล้อบางคนติดเป็นล้อดิสอย่างเงี้ย
ครับ นะ
อ่าถ้าเราขี่ในสภาพอย่างเงี้ยซึ่งลมเยอะๆก็อาจจะลำบากงั้นเราอาจจะต้องเตรียมล้อขอบไม่สูงมากครับเพื่อเพื่อมาเตรียมรองรับนะฮะครับหรือบางคนอาจจะบอกไม่สนใจค่ะขอบสูงก็ขี่ได้
ร้อย
อันนั้นก็มีผลเพราะไอ้ขอบสูงที่มีล้อขอบสูงเนี่ยจุดดีก็มี นะฮะถึงแม้เดินลมเนี่ยแต่จุดดีคือถ้าเรามีกำลังแล้วเราสามารถขี่รอบได้สามสิบกว่ากิโลเมตรเกือบสี่สิบเนี่ยมันจะมีแรงเหวี่ยง
อืม
อ๋อมันจะไปช่วยด้วยใช่ไหมฮะ
แล้วทำให้เราขี่เมื่อเราจะขี่สบาย แต่ถ้าเราขี่กำลังไม่มีเราขี่รอบต่ำเนี่ย มันจะเป็นตัวทรมานเราเลย มันจะเหนื่อยมาก
แทนที่จะช่วยกลับมาถ่วงซะ
มันจะทวงมากใช่
อืม
เพราะว่า อันนี้คือเป็นอ่าจริง ๆ มันไม่มีจุดสิ้นสุด ครับ ของการเรียนรู้นะฮะไม่ว่าทุกอย่างแม้กระทั่งการขี่นะฮะสิ่งที่จะทำให้เราขี่ระยะไกลได้ถึงได้ครบ นั่นก็คือเราต้องทดสอบแล้วก็ซ้อม แล้วก็รู้จักมันอ่ารู้จักจักรยานเขานะฮะอ่าแล้วเราจะรู้ว่ามันให้ความรักเรามากแค่ไหนครับ
ครับ อ่า
ตอนนี้คึกแล้ว คึก
เมื่อเรารักมัน มันก็รักเรา
ครับ
ใช่ฮะ
เมื่อเราเตรียมตัว เราทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเตรียมพร้อม
ใช่ครับครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเมื่อเตรียมตัวเตรียมพร้อม รออะไรอยู่อ่ะ
ฮะเนี่ยผมบอกผมคึกแล้วไง
โอเค
ผมคึก
อันนี้เตรียมใจด้วย
นะฮะ
อ่าสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ เตรียมใจครับ
ครับ
และแล้วเรามีทั้งสามสิ่งแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เตรียมตัวเตรียมพร้อม
งั้นก็เตรียมตัวเตรียมพร้อม
ตัว
พร้อมเตรียมใจ
เตรียมใจ
เตรียมใจ
ครับ
ไปเลยครับ
อีกอันหนึ่งฮะ
ครับ
อะไร
เตรียมรถพยาบาลให้ผมด้วย
เฮ้ย ยังยังหนุ่มยังแน่น